นิทานเรื่อง นกน้อยกับผึ้งป่า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ณ ป่าใหญ่ทางทิศตะวันออกของหุบเขา มีป่าดอกไม้ที่งดงามราวกับแดนในฝัน ทุกเช้า แสงอาทิตย์จะส่องลอดผ่านยอดไม้ ลงมากระทบกลีบดอกไม้หลากสี สีชมพู สีเหลือง สีม่วง และสีขาวสลับกันไปทั่วผืนป่า กลิ่นหอมของดอกไม้ลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศทำให้ทั้งป่าเต็มไปด้วยชีวิตชีวา บนต้นไม้สูงต้นหนึ่ง มีรังเล็กๆ สานด้วยหญ้าแห้งและขนนุ่ม ในรังนั้นอาศัยอยู่กับนกน้อยตัวหนึ่ง มันเป็นนกตัวเล็ก ขนสีฟ้าอมเขียว ดวงตากลมโตเป็นประกาย เสียงร้องของมันไพเราะราวกับเสียงขลุ่ย แต่นกน้อยมีนิสัยอย่างหนึ่ง มันเป็นนกที่ขี้กลัว ทุกเช้า นกน้อยจะบินออกจากรังเพียงไม่ไกล มันมักจะเกาะอยู่แค่กิ่งไม้ใกล้ๆ ถ้าเห็นลมแรงไปหน่อยก็รีบบินกลับ ถ้าเห็นเงาอะไรผ่านไป ก็ใจสั่นจนขนฟู โลกข้างล่างมันน่ากลัว นกน้อยมักบอกตัวเองเช่นนั้น สัตว์ตัวอื่นๆในป่า ไม่ว่าจะเป็นกระรอก กวาง หรือผีเสื้อ ต่างก็ออกเดินทางทำหน้าที่ของตนเอง แต่นกน้อยกลับเลือกที่จะมองดูอยู่ไกลๆ วันหนึ่ง ในเช้าที่อากาศสดใสเป็นพิเศษ นกน้อยบินลงมาเกาะดอกไม้สีเหลืองดอกหนึ่ง เพื่อจิบน้ำค้างยามเช้า ทันใดนั้นเอง มันได้ยินเสียง ใกล้หู นกน้อยตกใจสะดุ้ง ใครน่ะ ผึ้งป่าตัวหนึ่งบินเข้ามาใกล้ ลำตัวสีทอง ลายดำเป็นมัน ปีกใสสั่นไหวตลอดเวลา อย่าตกใจเลย ข้าแค่มาเก็บเกสร ผึ้งป่าพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นกน้อยมองดูผึ้งป่าบินไปบินมาจากดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่ง ไกลออกไปเรื่อยๆ จนแทบมองไม่เห็น เจ้าไม่กลัวหรอ บินไปไกลขนาดนั้น ป่ากว้างจะตาย ผึ้งป่าหัวเราะเบาๆ ข้ากลัวสิ แต่ข้ามีหน้าที่ ถ้าข้าไม่บิน ดอกไม้ก็ไม่ออกผล และฝูงของข้าก็จะไม่มีอาหาร คำพูดนั้นทำให้นกน้อยเงียบไป มันไม่เคยคิดถึงเรื่องหน้าที่มาก่อน ตั้งแต่นั้นมา นกน้อยเริ่มสังเกตผึ้งป่ามากขึ้น มันเห็นผึ้งป่าบินตั้งแต่เช้าตรู่ แม้แดดจะร้อน แม้ลมจะแรง ผึ้งป่าก็ไม่เคยหยุดทำหน้าที่ บางวันผึ้งป่าบินกลับมาด้วยปีกที่เปียกฝน บางวันมีรอยขีดข่วนจากกิ่งไม้ แต่มันก็ยังยิ้มเสมอ เจ้าเหนื่อยไหม นกน้อยถามวันหนึ่ง เหนื่อย ผึ้งป่าตอบตรงๆ แต่ข้าภูมิใจ คำนั้นติดอยู่ในใจของนกน้อย หลายวันต่อมา ท้องฟ้าที่เคยสดใสเริ่มเปลี่ยนสี เมฆดำลอยต่ำ ลมพัดแรงผิดปกติ สัตว์ทั้งป่าต่างรู้ดี พายุใหญ่กำลังจะมา นกน้อยรีบกลับรัง กอดรังแน่นด้วยหัวใจที่สั่นไหว ขออย่าให้รังพังเลย มันภาวนา แต่แล้วสายฟ้าฟาด ฝนตกกระหน่ำ ลมพายุพัดแรงจนกิ่งไม้ใหญ่เริ่มหัก รังของนกน้อยสั่นไหว ก่อนจะหลุดออกจากกิ่งไม้ ช่วยด้วย นกน้อยร้องสุดเสียง มันพยายามบิน แต่ลมแรงเกินไป ร่างเล็กๆ ถูกพัดปลิวไปกลางพายุ นกน้อยตกลงในโพรงไม้ใหญ่ ตัวเปียกปอน หัวใจเต้นแรง และที่นั่นเองมันเห็นแสงสีทองเล็กๆ นกน้อย เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น คือผึ้งป่า ผึ้งป่าเรียกฝูงของมันมาช่วยกัน ใช้ร่างเล็กๆ รวมตัวเป็นกำแพง บังลม บังฝนให้นกน้อย ที่นี่ปลอดภัย เจ้าไม่ได้อยู่ตัวเดียว น้ำตาของนกน้อยไหลออกมา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะซาบซึ้ง เมื่อพายุสงบ ป่าทั้งป่าเปลี่ยนไป ต้นไม้ล้ม ดอกไม้หายไปมากมาย ผึ้งป่าหลายตัวไม่มีแหล่งอาหาร และนกน้อยก็ไม่มีรัง คราวนี้ข้าจะช่วยเจ้า นกน้อยพูดด้วยเสียงหนักแน่น มันบินไปไกลกว่าที่เคย ช่วยค้นหาดอกไม้ใหม่ ร้องเรียกสัตว์อื่นให้มาช่วยฟื้นป่า นกน้อยไม่กลัวอีกแล้ว เพราะมันรู้ว่าความกล้าเกิดขึ้นเมื่อเราทำเพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเพื่อผู้อื่น ไม่นานนัก ดอกไม้ก็บานสะพรั่งอีกครั้ง รังใหม่ของนกน้อยแข็งแรงกว่าเดิม และน้ำหงในรังผึ้งก็หอมหวานยิ่งกว่าเดิม นกน้อยกับผึ้งป่ากลายเป็นเพื่อนแท้ ทุกเช้า เสียงนกร้องกับเสียงผึ้งบินจะดังประสานกันไปทั่วป่า ข้อคิดจากนิทาน ความกล้าไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการก้าวไปข้างหน้า แม้หัวใจจะสั่นไหว เมื่อเราทำเพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเพื่อผู้อื่น